สุ่มไอดีกล้ามทอง สี่สิบเก้า บาทนะครับผมเออรอเปิดขายนะครับผมดูว่าผมจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเปิดขายนะผมแล้วก็กดสุ่มไปเลยนะ นี่ โอเคได้แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าเกมไปดูกันเลยโอเคได้ครับผมได้กล้ามทองมาจริงๆด้วยนะครับผมโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะท่านผู้ชมรอของเติมนะผมแล้วก็รีบสุ่มเลยนะครับผมอ่าเว็บนุกเกอร์โซนนะครับผมแล้วเติมเพชรเพียงใช้ ยู ไอ ดี นะครับผมมีรหัสฟรีไฟขายเพียบงบน้อยลบร้อยก็มีนะครับผมเข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหานุกเกอร์โซนได้เลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะผมนุกเกอร์โซนนะ
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Bye. You get your goddamn.
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับก็วันนี้นะครับผมอยู่ในเกม Free Fire แล้ววันนี้ Free Fire นะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมคืออะไรนั่นเองโอเคเราเข้ามาสู่หน้าของกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมรวมแฟนๆ เค จี ที สี่สิบแปด นะครับผมอ่าชุดของอ่ากลุ่มเกิร์ลกรุ๊ปหรือเปล่าอันนี้ผมไม่เป็นไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมสี่สิบแปดเนี่ย หรือเปล่า เออ สี่สิบแปด นะครับ ชุดนะครับผมก็สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับผมอ่าเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อแบบของอ่าเขาเรียกฮิโยริป่ะผมก็ไม่รู้นะครับผมอืม ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กางเกงกางเกงนี่โอ้โหเป็นกางเกงแบบว่าขาใหญ่ๆนะครับผมก็เท่มากเลยนะครับผมวัยรุ่นเจแปนเขาชอบนิยมกันนั่นเองนะก็เป็นรองเท้านะครับผมอ่าเป็นรองเท้าใส่เล่นนะครับผมเป็นลายแบบสึนามิสีแดงนั่นเองนะทางด้านของหมวกและทรงผมรวมกันนะครับผมนี่ถ้าสมมติว่าทรงผมแยกกับหมวกนะครับผมก็ผมว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะสวยเลยนั่นเองนะครับผมมีตุ้มหูด้วยนะแล้วขยับได้ด้วยนะเป็นแบบชุดแฟนคลับนั่นเองอืมก็ของด้านในก็จะมีของเกลือๆตามตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมแล้วก็ท่านะครับผมท่ารำกระบองหรือท่าเชียร์ท่าแบบให้กำลังใจอ่านักแสดงอะไรของเขานะผมก็เหมือนจะมีเพลงด้วยนะผมแต่ว่าขออนุญาตปิดเพลงนะครับผมเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะเออกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับผมมีเวลาทั้งหมดห้าวันนะผมเดี๋ยวจะเอาของที่มีออกก่อนละกันนะอ่าสองอย่างนี้เนาะเจ็ดเพชรนะครับผมแล้วก็เราต่อไปสิบเก้า สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า แล้วก็สี่เก้าเก้าเพชรนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะถูกเลยผมลองสุ่มสักครั้งนะครับผมเผื่อได้นะนี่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 ไม่ได้นี่เองโอ้โหเกลือ อ่ะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเราวันนี้นะครับผมก็ใครหมดเท่าไหร่นะครับผมเหมาหรือเปล่านะครับผมหรือว่าหนึ่งครั้งออกก็เชิญคอมเมนต์นะครับผมอืมก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมผมมีแจ็คนะครับก็อย่าลืมนะครับผมเว็บของนักเกอร์โซนนะครับผมรับเติมเฟซฟรีไฟแล้วก็มี ไอ ดี ขายด้วยเอง ก็โอเคนะครับผมผมไปแจ็คไปแล้วครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเองก่อนละครับ